สวัสดีเพื่อนๆครับ ตรงนี้เขาเรียกว่า จุดแวะพัก มอเตอร์เวย์นะครับ เป็น จุดแวะพักของ เส้นทางสายมอเตอร์เวย์ที่จะไปชลบุรีนะครับ ซึ่งผมก็ จะใช้เป็นประจำอยู่นะครับ ก็เลยอยากจะถ่ายเป็นคลิปวิดีโอไว้ให้กับเพื่อนๆบางคนที่ยังไม่เคยมานะครับ ไว้ดูว่าตรงนี้มีเวลาเราขับรถมาในเส้นมอเตอร์เวย์นะครับ มันจะมีที่พักระหว่างทางด้วยนะครับ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูนะครับว่า ลักษณะเป็น ข้างในก็รถวิ่งกันขวักไขว่เลยนะครับ ตรงนี้ทั้งสองฝั่งนี้ก็จะเต็มไปก็จะมี ร้านค้าเป็นพวกร้าน ของฝากต่างๆ ร้านกาแฟร้านสะดวกซื้อนะครับ ปั๊มน้ำมันนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบทั้งสองฝั่งเลยนะครับ เพราะว่าที่นี่ค่อนข้างที่จะ ดีนะครับคือมีคนมาจอดรถพักกันเยอะนะครับ แล้วก็ ค่อนข้างใหญ่นะครับ ใหญ่มากทั้งสองฝั่งเลยนะครับ อันนี้คือบรรยากาศโดยรอบนะครับ จะให้ได้เห็นว่า บรรยากาศเผื่อว่าเพื่อนๆหลายคนยังไม่เคยมาแถวเส้นทางมอเตอร์เวย์จะได้รู้เนาะว่า ตรงนี้เขามีที่พักรถระหว่างทางด้วยนะครับ ในสถาน ที่จะไปชลบุรีได้นะครับ หรือว่าเพื่อนๆจะไปแถวระยองจันทบุรีจันตราดเผื่อขับรถมาทางเส้นมอเตอร์เวย์นะครับ ก็จะได้วางแผนหยุดพักรถสะดวกสบายนะครับ ผมก็จะใช้เส้นนี้ตลอดนะครับในการเดินทางนะครับ บรรยากาศก็สะดวกสบายนะครับ มีห้องน้ำมีร้านอาหารนะครับ ถ้าเราเหนื่อยๆแล้วก็ไปพักดื่มกาแฟได้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นถ้าเรามันจะมีเส้นทางเบี่ยงออกมาให้เราออกมาจอดพักแบบนี้นะครับ หลังจากที่หายเหนื่อยแล้วเราก็จะเดินทางต่อนะครับเพื่อนๆ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ คืออยากจะถ่ายไว้เผื่อว่าหลายๆคน ยังไม่เคยเดินทางมาเส้นนี้ก็จะได้รู้นะครับว่า เรามีเป็นเหมือนกับเขาเรียกว่าที่พัก จุดพักรถของเส้นมอเตอร์เวย์ที่จะไปชลบุรีครับโอ้รถข้างในวิ่งกันแรงมากเลยนะครับเพื่อนๆครับจะมีทั้งสองฟากฝั่งเลยนะครับ ถ้ามาจาก พัทยาหรือชลบุรีนะครับ ก็จะเข้ากรุงเทพก็จะมีฝั่งโน้นนะครับ ถ้าฝั่งนี้ก็คือขาที่จะเข้าชลบุรีนะครับ จะมีทั้งสองฝั่งเลย บรรยากาศยามเย็นๆนะครับ ก็จะเป็น ลักษณะแบบนี้ต่างคนต่างรีบกลับบ้านนะครับ ก็เวลาขับรถขับใช้ถนนก็ระมัดระวังกันด้วยนะครับ เพราะว่าค่อนข้างอันตรายนะครับ รถเส้นนี้วิ่งเร็วมากเลยนะครับ ขับรถก็มีสตินะครับ ถ้าเหนื่อยก็แวะปั๊มน้ำมันนะครับ แวะดื่มกาแฟ แวะเดิน แวะกินน้ำนะครับ ใช้รถใช้ถนนก็ใช้กันอย่างระมัดระวังแล้วก็มีสตินะครับ ขอให้ทุกคนเดินทางด้วยความปลอดภัยนะครับ สวัสดีครับ